สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย
ตอนนี้รถหน้า
วันนี้มีงานแห่นาคครับอยู่วัดด่านทอง
จัดระเบียบ เข้ามาทางไหนอีกเด้อ
สามัคคี
เพราะว่ารถหน้ามีหลายคัน
สร้างมา6 โตครับผม
พอมาถึงแล้วก็ย่างไปทาง
สร้างโต เป็นงานแห่นาคครับ
นี้เด้อ ทางเลี้ยวลงนั่นละ เลี้ยวลงทางนั้นนะ ถูกต้องแล้วเลี้ยวลงไปทางนั้นทางตะวันออกเพราะว่าจะได้ว่านกระจายทั่วไป
นาคจะองค์เลยเนี่ย นาค
รถคันหลังมาให้ไปทาง
60นาค 60องค์ครับผม
ออกเด้อติดกันนั่นละ รถหน้าเพิ่นยังเนาะ
ย่านตัวอย่าเข้าใกล้มันไหลสัก
รถหน้ามาทางนี้ไปทางนี้ออก เขาก็เลยบอกว่า อันนี้การเตรียมที่ไว้สร้างเนาะ
โอ้ย
ไกลบ่ไทยนั่นน่ะ
เพราะว่าสร้างจะย่างผ่าแม่น้ำไปเอาทั้งนี้เข้ามาทางไหนต่อ
ครับสร้างเด้อสร้างเอาสร้างมาแห่นาค 60องค์ บวชที่วัดด่านทองครับ
รถมาข้างหลังให้ไปทางทิศออกกันละตามคันสีขาวไปรถหน้าเด้อ แล้วก็หันหน้ามา
ก็ยากบัดนี้บ่มามื้อแลงบ่ให้มาอีก
ทั้งนี้ละหันหน้ามา
สร้างเด้อครับสร้างเด้อคนแห่งานบักหลาย
ตั้งลำรถไปอาจจะตั้งรถแห่ไปละไปตั้งลำคันแรกก่อน เพราะว่าจะได้วางสลากกระจายไปให้สร้างตามเป็นผู้ว่า รถแห่เบ้าซ้อนเทียบเรียบร้อยแล้วเหลือรถแห่ไว้คันหนึ่งเด้อ
สร้างสิรับแล้วสร้าง
จอยหมูจอยหมูไปเหลือไว้รถแห่คันหนึ่งเด้อ
ครับผม
ให้เพิ่นไปแล้วก็
สร้างนุ่มสร้างนุ่ม
เอาไว้
สร้างนุ่ม
รถแห่คันหนึ่งครับ รถแห่อยู่อีกคันหนึ่ง ตอนนี้ไปใส่
คนก็หลายครับผมแห่นาค 60องค์
ขยายเสียงของเบ้าอ่อนซ้อนเนาะรถแห่บุรีรัมย์ท่านมาจากสุรินทร์
บวชที่วัดด่านทองบวช โบสถ์ใหม่ครับผม
จะได้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาก็ทายก
อุโบสถ
ทายกที่ทางใดเนาะทายกนำถวายทานไหว้พระสมาทานเด้อ
สร้างอีก
จอดเอาเป็นว่ารถแห่จอดเทียบกันนี่นั่นละรถแห่เนาะ รถแห่จอดเทียบกัน รถแห่จอดเทียบกัน
นาค พอนาคนั่งอยู่ทั้งหลังสร้างอยู่ครับตอนนี้
ถูกต้องแล้ว เดี๋ยวให้รถแห่เข้ามารถหน้ากับขยับขยายมาทางนี้ละ ญาติโยมที่มากับรถแห่คันที่สองก็จะเข้ามาทางนี้ก็จัดระเบียบไว้ค่ะ วานไปหนาแน่วานไปหลังแน่
ช้างมาตั้งแต่สุรินทร์ครับผม
มันสลากหลายอยู่หรอกมื้อนี้
โอ้ตัวผุดตัวง่าใหญ่
ถือว่าเขาได้ร่วม
คือสีดื้อไว้ตัวนั้นไหม
เป็นไฟเนาะงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตข่าวสถานที่ตรงนี้นะ ที่เพิ่นได้
ผุดคนครับผมคนบักหลายผุดรถกำลังมาตั้งลำ
อำนวยความสะดวกแต่ว่าในวัดนี้บ่มีสถานที่โล่งแบบนี้ก็เลย
นี่รถนาคครับผม
จัดระเบียบค่ะ
โอ้รถอาจารย์ป้อมนั่งตรงมุงถึงหัวรถอีแท็กครับ
รถแห่เบาอันซ้อนก็พักไว้แล้วก็อาจจะเทศเสียงล้อถ่ารถแห่คันหนึ่งเด้อ ตอนนี้จัดระเบียบไปก่อนเนาะนักดนตรีหายเหนื่อยแล้วก็ทดสอบต่อไม้ตัวหนึ่งเอาไว้นี่แล้วเนาะไม้สองตัวอยู่ดอกเนาะ
บ่มาฮอดง่ายดอก
รถแห่เบาอันซ้อนกับเทศเสียงจักน้อยกว่ารถแห่จะมา
สร้างก็หิวหญ้าพอสร้างแล้ว พายบูผาว่าตัวนี้ คันมันจำบ่ผิดนะ พายบูภูผาตัวนี้
ครับ พื้นที่ทางซ้ายน้ำเป็นพื้นที่ของสร้างเด้อพื้นที่ทางซ้ายน้ำเป็นของวัดตลาดสร้าง
สร้างนุ่ม ไว้สรุ่นครับสร้างนุ่มตัวนี้ ตัวคุณคืออายุหลายแล้วว่ายืนคุ้มกันเลยพุ่น
ด้านทิศตะวันออกของนาคด้านทิศตะวันตกให้น้ำกว้างๆนะครับว่านไปด้านหน้าและด้านหลังญาติโยมก็ อยู่รอบบริเวณนี่ล่ะอีกน้อยรถแห่อีกคันหนึ่งลงมา
พาเบิ่งสร้างซุมนี้ใกล้ครับ
อยู่ด้านหน้านี่ล่ะ
โอ้ มีน้ำตัวนี้
เราจะได้นะครับ ในเสียงรออีกครั้งหนึ่งกันละกันนะครับ
ตัวพุ่นอ้วนบักคักตัวนี้ตัวผู้
ในโอกาสขอบคุณนะครับพระคุณเจ้า
ตัวผู้เขาต้องเฮ็ดให้จ้อยครับผม
นะครับทุกๆรูปครับผมขอบคุณท่านผู้นำครับขอบคุณนะครับตลอดทั้งผู้ติดต่อประสานงานครับวันนี้นะครับส่งมอบความสุขกันต่อครับกับพวกเราสองศิลปินอยู่ที่นี่ครับนะครับผมเลยไทยครับ
ตะยานสร้าง มาเบิ่งพี่ครับผม ย้ายมาทั้งพี่บัดเนี่ย
ยังเป็นหอดเวลาของที่ของทีมงานจะเดินทางมาทำการแสดงต่ออยู่ที่
ย้ายมาทั้งพี่พี่น้อง งานบวชครับงานบวชนาค60 องค์
นะครับ
โมทนาสาธุเด้อครับเด้อ
บ้านบุญตำบลวังบุกครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับในช่วงเวลา6 โมงแรงกันแล้วกันเนาะ
มื้อนี้วันที่ 1 ปีใหม่นะครับขอให้โชคดีปีใหม่สุขคน
ยกมือไปกันต่อกันแล้วกันครับพิเศษกันตอนตามคำขอสำหรับลูก
อูน
พูดสิบกันแล้วกันครับ
นาค60องค์ครับนาค60องค์โอ้ยเหยียบฉี่สร้างซะละ
ต่อจากนี้น้อยเด้อนักดนตรีเด้อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อย่าเหยียบฉี่สร้างเด้อ
รถกระบะ 4093 ให้ขยับเด้อตอนนี้รถท่านขวางสถานที่ด้านกลางอยู่เด้อ 4093 4093 กระบะคันสีขาวเด้อขอความร่วมมือเด้อขยับรถแน่เพราะว่ารถแน่คันหนึ่งจะลงมา
อ้าวกระบะไฟออกไปเด้อหวงสร้าง
ผู้ใดเป็นเจ้าของกระบะ 4093
รถนาคครับรถพ่อนาครถนาค
ผู้ใดเนาะขยับรถในเด้อตรงนั้นบริเวณว่านสลาดสร้างให้ขยับมาเข้าโม่ข้างๆนี่ก็ได้
รถนาครถนาค คนหลายครับคนหลาย
ด้านข้างรถถอยเด้อ 4093พอมีคนมาเพิ่นจะพากันจูงรถไปเด้อ
โจมรถ อาจารย์แกว่าเบาคือ
4093ขอความร่วมมือเด้อถอยรถไปวุ้นละไปทั้งรถพ่วงพุ่นละ เอา พอนาคนี่ละเอาครับพอนาคคนจะถอยอายุเดี๋ยวจะพูดเดี๋ยวคนจะถอย เอาตามดนตรีเริ่มเลย
ลองใส่บนหนึ่งครับพิเศษฝั่งตอนตามครับขอครับในรอบนี้ช่างไปกันแบบลื่นรูดซิปนะครับผมในรอบนี้สองความสุขกันต่อในช่วงนี้กันแล้วกันครับ
เสียงดนตรีของ บ่าวออดซ้อนครับผมวงรถแห่ รถนาคว่าท่านเขามาเบิดอยู่พุ่นพูดทางหลังครับ
และไปอยู่ใส่น้ำเอาแทนอาย
หลายคักนาค60องค์ บวชโบสถ์ใหม่
และคนนักเจ้าจนแต่ตายยังคิดหอดอยู่คือเก่า และได้แต่กอดความเหงา ยามห่างเจ้าอยู่ไกล บอกใจไป
ครับผม
มา
ได้เวลาสมควรสมควรกับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อครับเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆที่กด
เธอใส่
ติดตามนำเด้อ
ในมือหนึ่งน้อยอด
เบิ่งแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณหลายๆพี่น้องชาวไทยก็ให้เดินทางกลับกรุงเทพมื้อนี้ก็ให้เดินทางปลอดภัย
ลอยไปคนไปโดนใจ เจ้าอยู่ใส นี่คือ
ที่เดินไปไสมาไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยสุขคนนะครับเด้อ
บาเป็น
ไปทำการทำงานกรุงเทพก็ได้ผมกับผู้ละวันที่4ที่5เราก็สิลงกรุงเทพ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ